ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นเศรษฐีบุญเศรษฐีปัญญา เงินทองเข้าของสมบัติไหลมาเทมา สร้างบุญญาบารมีให้แก่กล้า ขอให้ปากันปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ถึงพระนิพพานเป็นที่สุด ตราบใดยังไม่ถึงพระนิพพานได้เวียนว่ายไปมา ตายเกิดในวัฏสงสารทุกภพทุกชาติ ขอได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกหลานที่ดี สร้างบารมีธรรมให้เต็มเปี่ยม ให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ทำประโยชน์ตน ทำประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้อง ทำประโยชน์แก่สังคม ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง สรรพสัตว์ร่วมโลกทั้งหลาย เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ขอให้เป็นโพธิจิตหนึ่งเดียว ทุกศาสนา ทุกภาษา ทุกมิติ ทุกจิต ทุกดวงจิต ทุกวิญญาณให้เป็นโพธิจิต โพธิธรรม ขอให้ท่านทั้งหลาย ถึงอมตะธาตุ อสังขตธาตุ อนิมิตตธาตุ นิพพานธาตุ ทุกรูปทุกนาม สมความปรารถนาทุกผู้ทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล สาธุ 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 อนุโม